สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Peak Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว LG Puricare ต้องเรียกว่าเป็นหน้ากากอัจฉริยะก็ได้นะ ก็จะมารีวิวดูว่าการใช้งานจริงหรือว่า พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่อง ข้างในให้ดูก่อน กล่องนี้เป็น packaging แบบรักโลกร้อนด้วยนะ ใช่แหละ เพราะเขาเขียนอยู่ว่าเป็น Eco Friendly Packaging นี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องของเจ้าตัว LG Puricare ครับ อันนี้เป็นประกันของ Synnex นี่ตรงนี้ อ่า นี่ อันเนี้ยเขาเขียนอยู่ Eco Friendly Packaging นี่ ข้างในก็จะมี ผมให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือตัวหน้ากาก เดี๋ยวเราค่อยจะมาดูหน้ากากกันทีหลัง อันนี้ก็เป็นเนี่ยครับที่วางหน้ากากของเขาค่อนข้างที่จะแบบแข็งแรงเลย เหมือนเป็นพลาสติกนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทำ eco ทำไม นี่ ก็อุปกรณ์ภายในครับ เขาจะให้ ถุง กำมะหยี่ ให้เป็นกำมะหยี่นี่เอาไว้ใส่เจ้าตัวหน้ากากได้พอดี ไม่พอดีเหลือเฟือเลย คือสมมติว่าใส่อันนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าอีกทีนึง เขาเรียกว่าแบบกันรอยขีดข่วนได้ อ่า แล้วก็จะมีอันนี้ไว้สายรัดหลังหัว อ่าสำหรับแบบเวลาคนจะไปออกกำลังกาย หรืออยากให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นกันนี่ มีสกรีนนูนตรงนี้ LG Puricare อ่า แล้วก็มีถุงมาให้สองถุง อันนี้เป็นสายชาร์จ นะ กับ คู่มือเล็กน้อย ที่เราไม่ได้อ่านกันอยู่แล้ว สายชาร์จก็เป็น Type C to Type A อันนี้เป็นฟิลเตอร์ นี่ นี่ฟิลเตอร์ที่เขาให้มาเปลี่ยน มีประมาณ สิบกว่าอันมั้ง ผมไม่ได้นับด้วยผม เนี่ยนี่ไม่ได้นับ แต่ก็มีเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูที่ ตัวหน้ากาก ขออนุญาตเอากล่องออกก่อน อันนี้นี่ ตัวหน้ากากโดยรวมรุ่นสอง นี่ อันนี้คือแบบผมใส่ทุกอย่าง full option หมดเรียบร้อยแล้วนะ นี่ เริ่มจากอ่ะด้านหน้าก่อน พอเทียบกับรุ่นแรกเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปรุ่นแรกให้ดู รุ่นสองเนี่ยมันดูเรียบแบบมินิมอลแล้วก็ดูเก๋ อ่า นี่ แล้วก็อันนี้คือไมโครโฟนที่ผมบอกว่าเขาแก้จาก จากรุ่นแรกมา เดี๋ยวผมจะมีทดสอบเสียงไมโครโฟนให้ทีหลัง ก็คือรุ่นแรกเสียงมันจะอู้อี้เขาเลยเพิ่มไมโครโฟนตรงนี้เข้ามา อ่า แล้วก็มีสกรีน LG Puricare ตรงนี้สวยงาม สีขาวขุ่นนะด้านหลัง ก็อันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไร ครอบจมูก ครอบจมูกกับปากของเรา อ่า อันนี้เป็นเกรดเขาเรียกว่าเกรดทางการแพทย์ อ่า ส่วนอันนี้ก็คือฟิลเตอร์ที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เขาให้มาเปลี่ยนวิธีใส่ก็ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบายวิธีใส่ก่อน แต่เดี๋ยวขออธิบายอันนี้ก่อนก็คือ ปกติรุ่นแรกมันจะมีไอ้ฟิลเตอร์กรอบด้านหน้าอีกอันหนึ่ง แต่ว่ารุ่นสองเนี่ยเขาเก็บมาอยู่ด้านในทำให้แบบดูเรียบร้อยขึ้น เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู อ่า นี่เห็นไหม วิธีใส่ก็ง่ายๆเลย ตรงนี้ข้างในก็จะผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่มันจะมีพัดลม ก็ถูกซ่อนไว้ด้านในเหมือนกัน อ่า นี่มีพัดลมถูกซ่อนไว้ด้านใน คือมันทำให้แบบว่าเนียนขึ้น เก็บเก็บงานละเอียดขึ้นนะ รู้สึกว่าเขาแก้ถูกจุดจากรุ่นแรก ซึ่งรุ่นแรกผมอะเคยเห็นแต่ไม่เคยใช้ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่ามันแบบประหลาด อ่า ฟิลเตอร์อันเนี้ยเขาแนะนำว่าเดือนหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นี่ นี่อันนี้สำหรับอันนี้นะ ส่วนฟิลเตอร์อันเนี้ยครับใช้ หกถึงแปด ชั่วโมงเปลี่ยนหนึ่งครั้ง เขาจะมีรูมาให้ สี่ จุด นี่ เราก็แค่ใส่ข้างล่างก่อน อ่า พอใส่ข้างล่างเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างมันก็จะลงล็อก ลงล็อกสี่มุมเลย นี่ แล้วเราก็แค่เอาเนี้ยที่มีแม่เหล็กมาติด กรึ๊บ เรียบร้อย แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน เปิดสวิตช์ด้านล่าง นี่เป็นที่เสียบสายชาร์จ เปิดสวิตช์ อ่า นี่ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดไมค์ อ่า กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิด แล้วก็กดค้างเพื่อปิดเครื่อง โอเค ก็คราวนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดที่รุ่นสองเนี่ยมีกันบ้าง ผมขออ้างอิงจากรุ่นแรกก่อนแล้วกันนะ ปัญหาจากรุ่นแรกก็คือด้วยขนาดที่มันดูใหญ่กว่าอันนี้ ประมาณเซนหนึ่งมั้งความกว้างเนี่ย แล้วก็ความเทอะทะที่ที่มันมีตัวกรองอยู่ข้างนอก มันทำให้ดูแบบว่าไม่สวยงามที่จะใส่ออกไป แล้วก็มันถูกแก้ไขโดยดีไซน์อันที่สอง ส่วนปัญหาอีกอันนึงที่คนเจอค่อนข้างเยอะคือเวลาใส่อะเสียงมันจะอู้อี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู
เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยมันจะอู้อี้แบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าเสียงได้ยินชัดขนาดไหนนะแต่ว่าเสียงก็จะเป็นประมาณนี้คือ มันจะอู้อี้แต่ว่ารุ่นสองเนี่ยมันถูกแก้ไขโดยการเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ มันคือไมโครโฟนแต่ว่าผมต้องเปิดก่อน อ่ากดค้างคือเปิดแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งคือเปิดไมโครโฟน นี่ฮัลโหลนี่ได้ยินชัดไหม มันถูกแก้ไขปัญหาโดยโดยดีไซน์ผมมองว่าเขาออกแบบมาได้ดีเลยนะ คือสมมุติว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้อะไรมากมายอย่างเงี้ยถ้าแบบคุยโทรศัพท์อะ รุ่นแรกมันแทบจะใช้การไม่ได้เลยเพราะว่าเสียงมันอู้อี้แต่สมมุติว่าคุณโทรศัพท์ปุ๊บ ก็ชาวบ้านก็อาจจะรู้เรื่องด้วยว่าคุณพูดอะไร เพราะว่าลำโพงอะผมมองว่าค่อนข้างที่จะดังเสียงมันค่อนข้างแตกต่างนะถ้าที่ที่ผมฟังตอนเนี้ยอ่า ผมไม่รู้ว่าได้ยินขนาดไหนนะข้างนอกเสียงไมค์เนี่ย แต่ผมมองว่าโอเคพอคุณโทรศัพท์เสร็จปุ๊บเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเสร็จแล้วผมก็แค่กดปิดไมค์กดทีเดียว อ่าเสียงก็กลับมาเป็นอู้อี้ปิดไมค์เหมือนเดิมผมมองว่าฟังก์ชันพวกนี้มันตอบโจทย์แล้วก็
อีกอันนึงที่รุ่นสองถูกพัฒนาขึ้นมาก็คือรุ่นแรกครับพัดลมที่มันช่วยให้คุณหายใจได้ดีขึ้นอ่ะมันจะถูกปรับเป็นสามระดับก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแต่ว่ารุ่นสองเนี่ยมันอัจฉริยะมากขึ้นโดยที่ว่ามันจะคำนวณจากระบบการหายใจของคุณเองถ้าคุณหายใจแรงพัดลมมันก็จะแรงตาม คือเสียงอะคงไม่ได้ยินหรอกแต่ว่าเวลาผมใส่อ่ะมันรู้สึกถึงชัดเจนเลยว่ามันมีลมเข้ามาช่วย
คือถ้าคุณหายใจแรงอ่ะผมเคยแบบว่าใส่ออกไปเดินข้างนอกแล้วแบบสมมติว่าวันนั้นเดินมาเยอะหรือว่าออกกำลังกายออกกำลังกายเล็กน้อยได้อ่ะเฮ้ยลืมเปิดไมค์ อ่าสมมุติว่าผมใส่ออกกำลังกายเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายที่มันหนักอะไรมากมายไงครับอาจจะแบบจ็อกกิ้งเล็กน้อยหรืออะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่าพัดลมมันจะแรงขึ้นแบบได้ชัดเพราะว่าพัดลมมันจะ เขาเรียกว่าอะไรคำนวณตามความแรงของการหายใจของคุณนี่ แล้วก็ดีไซน์โดยรวมผมมองว่ามันไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะผมให้ดูด้านข้างอ่า นี่ นี่ แล้วก็พอใส่จริงๆอ่ะผมมองรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักขนาดนั้นอ่ะคือคุณอาจจะต้องปรับตัวหน่อยตรงที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรมันไม่คุ้นชินมากกว่า
คือถ้าคุณใส่เนี่ยผมขออนุญาตถอดก่อนนะเพื่อความชัดเจน ถ้าคุณใส่เนี่ย ช่วงแรกที่คุณใส่คุณจะรู้สึกว่า สายตาผู้คนจะจับจ้องมองคุณมากกว่า มากกว่าความรู้สึกส่วนตัว เพราะว่าเอาจริงๆพอใส่เข้าไปอ่ะมันกระชับนะมันกระชับแต่ว่ามันไม่อึดอัดเพราะว่าไอซิลิโคนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสบายมากเลยโคตรสบายไอ้ตรงเนี้ย เออแล้วก็ พอมันมีแบบอากาศถ่ายเทง่ายอ่ะมันไม่อึดอัดเลยซึ่ง มันสัมผัสแตกต่างจากแมสธรรมดาแมสธรรมดาอาจจะระบายระบายอากาศได้ดีกว่าแต่ถ้าคุณสมมุติว่าคุณใส่แมสที่เป็นผ้า คุณเคยใส่แมสที่เป็นผ้ามาก่อนนะเวลาคุณขึ้นรถเมล์หรือแบบอยู่ในชุมชนอึดอัดเนี้ย มันจะแบบคือเหงื่อมันจะออกแล้วมันจะอับอะไรอย่างเงี้ยคือไอเนี้ยแทบไม่เป็นเลยแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจด้วยนะผมรู้สึกว่ามันมีตัวกรองถึงสองชั้นอ่ะมันมีตรงนี้กับกับตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าโอเคแล้วก็พอคุณใส่ไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนแทบแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่ามันใส่แล้วมัน มันกระชับแต่มันไม่รู้สึกอึดอัดอันเนี้ย keyword หลักที่ผมรู้สึกว่าโอเคกับไอ้เจ้าตัวนี้นะแต่ก็อย่างว่าครับด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงอ่ะคุณก็ต้องเป็นคนที่ออกข้างนอกพอสมควรที่ถึงถึงจะใช้มันได้ เพราะผมรู้สึกว่า ด้วยราคาแล้วก็แต่ผมมองว่ามันคุ้มค่านะเปลี่ยนฟิลเตอร์อ่ะเพราะว่าคุณใช้ไปสักปีหนึ่งอ่ะคุณตกชิ้นละกี่บาทอ่ะหน้ากากอนามัยแต่คุณใช้ทุกวันเปลี่ยนทุกวันอย่างเงี้ยผมมองว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเค สำหรับ เทคโนโลยีความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยถ้าเทียบจากหลายอย่างนะนี่เดี๋ยวผมใส่กับไอ้นี่ให้ดูอืมไอ้เนี่ยที่คนถามว่ามันคืออะไรอ่ะมันเอาไว้ใส่ตรงนี้ครับ เกี่ยวกับสายแล้วเนี่ยอ่าแล้วมันจะทำให้คุณใส่แล้วมันกระชับขึ้น อันนี้คุณอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่าไอ้สายรัดหัวมันก็โอเคแล้วส่วนปัญหาอีกอันนึงที่ผม พบเจอตอนใช้งานมันนะ ก็คือเดี๋ยวผมถอดไอ้นี่กัน คืออันเนี้ยครับถ้าคุณหยิบใส่ถอดบ่อยๆอ่ะไอ้แม่เหล็กไอ้เนี้ย มันค่อนข้างที่จะ เยื่อนง่ายไปหน่อยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องรีเช็คทุกครั้งก่อนใส่ นี่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเคลื่อนง่ายอ่ะ เพราะว่าปกติเวลาคุณหยิบหน้ากากอนามัยมาหยิบมาคุณก็อยากที่จะใส่เลยใช่ไหมแต่วันนี้คุณก็อาจจะต้องแบบขยับให้มันตรงร่องนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ล็อกแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ฟิลเตอร์พยายามเปลี่ยนให้ได้ตามจำนวนชั่วโมงเขาเพื่อศักยภาพที่ดีที่สุดก็คือ หกถึงแปด ชั่วโมงคือผมมองว่าเวลาที่คุณใส่ออกไปข้างนอกอะโอเค มันอาจแบบ ดูแปลกตาสำหรับคุณ เพราะผมใส่อะผมรู้สึกว่าคนมันจะมองคุณว่าไอเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ถ้าคุณไม่ได้คุยใช้งานจริงๆครับ คุณปิดไมค์ไปเลยก็ได้เพื่อประหยัดแบต เพราะว่าแบตมันจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง คือผมใช้แบบนี้นะ สมมุติว่าคุณออกไปข้างนอกแล้วเจอคนเยอะๆ ผมก็จะค่อยเปิดพัดลมช่วย แต่ถ้าทำงานในห้องแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ปิดพัดลมแล้วก็ใช้ระบบธรรมดาของมันนะคือไม่ได้เอาพัดลมเข้ามาช่วย เนี่ยมากกว่าที่ผมใช้ แล้วก็ฟิลเตอร์ครับ ผมรู้สึกว่าโดยรวมแล้วมันไม่ได้แพง คุณซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยก็ก็ดีกว่าดีกว่าด้วย แล้วก็ผมแนะนำให้ซื้อเปลี่ยนตามที่เวลาที่เขาบอก แต่ว่าไอ้ฟิลเตอร์อันเนี้ย เดือนเดือนละอัน อันเนี้ยอันเนี้ยมันมีขายอยู่ อ่านี่มันจะเป็นขีดขีดฟิลเตอร์เนี้ยเหมือนหน้ากากแอร์เลย วิธีใส่ก็ง่ายมากครับ คือผมอยากจะ insert ให้ดูพัดลมนะ แต่ว่า รุ่นนี้มันไม่ได้ทำออกมาเหมือนรุ่นแรก มันมองค่อนข้างยาก แต่ว่าพอเปิดพัดลมอ่ะ คือคุณก็รู้สึกจะหายใจคล่องแบบชัดเจนเลย ส่วนอันนี้ไม่ต้องห่วงครับ ตอนแรกจะมีกลิ่นซิลิโคนนิดหน่อย แต่พอใช้ไปเรื่อยๆก็กลิ่นหาย แต่นี่คือเกรดเดียวกับที่ใช้ในทางการแพทย์ ซึ่งผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยโคตรสบาย มันทำให้การใส่หน้ากากของคุณอะไม่อึดอัดเลย ด้วยราคาประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมเออ คือคนอาจจะถามว่ามันแพงไหมอ่ะ โอเคมันแพง แต่นี่มันคือ gadget อะครับ เทคโนโลยีผมมองว่าคุ้มค่าแล้วก็ระยะยาวเนี่ยใช้ได้ประกันปีหนึ่งด้วยนะ ที่แน่ๆครับ ในอนาคตไอ้เจ้าตัวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันออกมา เพื่อให้คุณเชื่อมต่อเพื่อเช็คอายุการใช้งานของฟิลเตอร์ แล้วก็เช็คแบตเตอรี่ แต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเปิดให้ใช้งานหรือยังนะ อาจจะต้องเช็คกันอีกทีหนึ่งอ่าถ้าถ้ามีแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดข้างล่าง นี่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไอ้เจ้าตัว LG Puricare สำหรับคนที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ด้านล่าง ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผมมองว่าสำหรับ gadget เทคโนโลยี แล้วก็ความปลอดภัยคุ้มค่าแน่นอนครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ อ่า นี่ ผมออกมาเดิน ใช้ข้างนอก เสียง อันนี้คือเสียงที่เปิดไมค์นะ มันก็จะประมาณนี้ นะ นะ ผมว่ามันก็ กระชับดีนะ นี่ โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรืออยากให้เราทดลองหรือซื้อของอะไรอย่างเงี้ยมา ก็สามารถคอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีอะไรอยากจะบอกพวกเราก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ